สวัสดีค่ะโอ้แต่งตัวเด็ก
สวัสดีค่ะ นี่ เด็กขนาดนี้
ดูดิดูสิ
มาหา
หนูลูกหนู
อ๋อ
แต่งตัวแข่ง
พี่ตัก
ทำไมเด็ก
กับลูกไหมเนี่ย
โอ้ทำไมเด็กแบ๊วจังเลยอ่ะ
ชอบอะหนูลูก ฝากเนื้อฝากฝากเนื้อฝากตัวกับพวกพี่ๆด้วยนะคะ
แบ๊วมากจริง โอ้ย เขาดูเด็กจริงๆนะลูก
จริง
เออ
มาเราก็แอบแอบไปงั้นแหละก็แล้วแต่ว่าวันนี้จะอารมณ์ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
ผัวจะได้ไม่เบื่อ
ไม่มีทางเบื่อหรอกคุณพ่อเพราะหนูกับแพทอะ
เออ อ่า
รักหลงมาก
เราก็ต้องดูแลตัวเอง คือบางทีผู้หญิงคนเราเนี่ยดูแลแต่ภายนอก
เออ
ไม่ไม่ดูแลภายในอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเนี่ยพี่ว่าเราเราไม่ควรมองข้าม
ใช่
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกลิ่นเนี่ยพี่ตั๊กว่าสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะกลิ่นน้องสาวของเราเนี่ยซึ่งเป็นจุดซ่อนที่มันเป็นเป็นอ่อนโยน
อืม
ค่ะ
แล้วมันมันควรที่แบบว่าเราต้องดูแลอย่างดีตรงนั้นมัน
พิเศษ
ความมั่นใจ
เป็นพิเศษนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันๆแม่ทำรายการอะเปลี่ยนชุดเข้าออก
อืม
ใช่อาบด้วยแล้วอยู่
เนาะ
เนาะ
บางทีตากแดด
แล้วมันเล่นแล้วมันใช้พลังพลังไหนจะงงจะเหงื่ออะไร
ถูกต้องเหงื่อ
ค่ะ
เงี้ย
เหงื่อ
บางทีมันหมักหมมมาอะไรเงี้ยบางทีเออมันอับชื้นบางทีบางคนนะมีกลิ่นโดยไม่รู้ตัว
อับชื้น
ใช่
จริงๆบางคนแบบขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่า
พี่ถึงบอกว่าในจุดซ่อนนั้นเนี่ยละเลยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ อืม
เออ
แล้วบางคนก็อุ้ยใช้อะไร
เหมือนกันแหละก็เหมือนกันแหละ
ล้างทำความสะอาดก็ อุ้มไม่ได้เลยนะเคย
นะสบู่อะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
โอ้โหแสบคันไม่ได้เลยนะเพราะว่าผิวตัวนั้นมันบอบบาง
สบู่อาบน้ำ เออ
ค่ะ
จะใช้อะไรมาล้างก็ไม่ได้นะมาทำความต้องระวังเลย
ต้องระวัง
แต่ว่าพี่ตั๊กก็โชคดีที่ได้เจอตัวนี้
อืม วันนี้
ต้องขอบคุณน้องทรายนะฮะน้องทรายมากๆเลยนี่คือมูสยินดี
ค่ะ
อ่ามูสตัวนี้ชื่อว่ายินดีค่ะจาก
ชื่อยินดี
Madame fin น้องทราย Madame fin เนี่ยเป็นคนแนะนำให้พี่ตั๊กใช้
อ่า ค่ะ
ใช่ป่ะพี่ตั๊กใช้ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องกลิ่นก่อนเนี่ยพี่ตั๊กประทับใจเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อยากเห็นอุ้ย
นี่
อ๋อนี่เป็นมู
มันเป็นม
นี่ไงมันเป็นมูสู
สแบบนี้อ้าวใช้
สมันเป็น
นี่
ง่ายสิ
มูส
หอมมากแพท
ดมหน่อย อยากดมมั้ง
หอมหอมมาก
หอมแล้วไม่มันไม่ใช่หอมน้ำหอมหรือแบบ
เออมันหอมสะอาด
ใช่
มันเป็นหอมสะอาด
อ่ะ
หอมแบบสะอาด
แม่จะชอบกลิ่นนี้
ขอขอลอง
ใช
อ่ะ
่
มันเป็นหอมสะอาด
แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าตรงนี้เนี่ยคิดค้นสูตรนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สารสกัดของเขาเนี่ยทุกคนใช้ไปด้วยความสบายใจเลยเพราะว่าจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยว่าจะเป็น
เหมือนเรา ไม่มีเคมี
รากสามสิบ
เฮ้ย
กาวเครือขาวหญ้ารีแพรหรือว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองไม่ใส่น้ำหอมนะที่หอมนี่คือไม่ใช่น้ำหอมนะและที่สำคัญคือไม่ระคายเคืองพี่ตั๊กใช้นะ
อ่า
ที่รัก
เป็นไง
ใช้ตอนเช้านะ
อ่ะ
พอตอนเย็นกลับถึงบ้านนะแล้วลองทดสอบกลิ่นดู
ฮะ
เออ
ไม่มีกลิ่น นี่เรื่องจริงลูก
โอ้แต่เอาจริงๆเราพูดกันแบบไม่อายบางทีเราก็มี
อ้าวมันต้องทดสอบไง
เมื่อเอ้ยเฮ้ยไอ้เรื่องแบบนี้อายไม่ได้นะ
ทดสอบกลิ่นอะ
จริงจริง
ใช่จริง
เออเรื่องแบบนี้มันอายไม่ได้เพราะว่าบางคนอายแบบไม่กล้าปรึกษาอันเนี้ยเป็นไปไหนถึงตะไหนตะไหนแล้วอะไรเงี้ยคือ
มันธรรมชาตินะ เออ นี่ขนาดแค่ใช้ตอนเช้ารอบเดียวนะ
ใช่จริงๆที่รักจะอยู่ถึงเย็นเลยค่ะเลยลองทดสอบ
เย็นเลย ดีจังเลยอ่ะ
ไม่แต่ไซส์เขาต่อให้เราพก
เลยอะไรเงี้ย
น่ารักดีอ่ะ
พามันก็สะดวก
ดีอ่ะ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นเท่านี้นะลูกนะใช้ได้นานเลยนะ
ใช้นาน
โอ
พี่จะบอกให้
อืม้
เพราะมันเป็นมูส
เป็นมูสเป็นมูส
มันเป็นมูสลูก
กลิ่นดีมากคุณแม่
กลิ่นหอมกลิ่น
กลิ่นกลิ่นดีมากเลยและไม่ระคายเคืองและปลอดภัยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือธรรมชาติมากๆเลย
ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยอยาก ฝากไปยังคุณผู้หญิงทุกคนเลยว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามนะคะน้องสาวของเราเนี่ยเราละเลยไม่ได้สำคัญมากๆมองข้ามไม่ได้เลยคุณผู้หญิงจ๋าวันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะและกดไปที่ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกนะคะหรือว่า ไลน์นะคะ แอท ว าย ดี เก้าหก นะคะ วันนี้พิเศษเลย อยากจะบอกว่ามูสยินดีของเราเนี่ยเอ่อสำหรับจุดซ่อนเร้นนะสองขวดปกติเนี่ยเกือบ สองพัน บาท แต่วันนี้พิเศษนะคะเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แต่คือว่าโทรมาตอนนี้นะคะ พี่ให้ฟรีไปอีกหนึ่งขวดนะคะ
เป็นสาม
สาม
เป็น สาม
ขวด
จ่ายพัน
ซึ่ง จ่าย หนึ่งพัน ซึ่งสามเนี่ยสามขวดปกติก็ สามพัน กว่าบาทแล้วแต่วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือว่า ไลน์ นะคะ แอท วาย ดี เก้าหก นะคะสองขวดนะคะ หนึ่งพัน บาท แต่วันนี้พิเศษพี่ให้ไปอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวด จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นใช้ลืมเลยนะ
โอ้ต้องมีไว้สิ
และลงทดสอบพี่ตักท้าท้าเลย รับประกันได้เลย
อ่ะ
ใช้ตอนเช้าหอมถึงตอนเย็นนี่
อ้าวอยากลอง
งั้นขออนุญาตเอาไปทดสอบสักสองขวดก่อนค่ะ
จริงนะ
คุณแม่
อ่ะ
เออเผอิญว่าเป็นคน
คุณแม่หนึ่งพันบาท
เป็นคน
รีบโทรคุณผู้ชม
บาท
ศูนย์สอง
ค่ะ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก นะคะ หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
หกสี่หกหก หรือว่า ไลน์นะคะ แอท วาย ดี เก้าหก ค่ะ สามขวด หนึ่งพัน เท่านั้นนะ
อ่าเรื่องนี้สำคัญนะ
สำคัญนะคุณผู้หญิงอย่าละเลยนะ
ต้องค่ะ
อืมขอบคุณมากค่ะแม่
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องลองต้องลอง
ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจาก F Fashion ค่ะแล้วเครื่องประดับนะคะจาก Sphera ค่ะวันนี้นะคะเราสี่คนพร้อมด้วยพี่ตั๊กลาไปพร้อมกันเลยค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ